ยินดีต้อนรับสู่ AutoViral HQ ช่องที่พาคุณเข้าสู่โลกยานยนต์อย่างลึกซึ้ง ที่ซึ่งนวัตกรรมสไตล์และสมรรถนะมาบรรจบกันวันนี้เราจะพาคุณไปชมแบบ Exclusive กับ Honda Civic รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์ที่เป็นไอคอนตลอดหลายทศวรรษ และกลับมาอีกครั้งด้วยวิสัยทัศน์ใหม่อันทรงพลังที่กำหนดนิยามใหม่ให้กับรถซีดานคอมแพค Civic เป็นสัญลักษณ์ของความทนทานความคุ้มค่าและความน่าเชื่อถือมาโดยตลอดแต่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ได้ก้าวไปไกลกว่านั้นด้วยการผสมผสานดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีล้ำอนาคตและสมรรถนะที่พัฒนาอย่างเหนือชั้น เพื่อสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับกว่าที่เคยเห็นมาก่อน นี่ไม่ใช่แค่การอัปเดตแต่มันคือวิวัฒนาการใหม่ของตำนาน แค่เพียงแรกเห็น Honda Civic สองพันยี่สิบหก ก็ดึงดูดสายตาด้วยดีไซน์ภายนอกที่ดุดันและสปอร์ตยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าที่กว้างขึ้น โอบล้อมด้วยไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบที่ทอดยาวไปอย่างซุ้มล้อ ให้ลุคที่เฉียบคมและทรงพลังกันชนล่างออกแบบใหม่ด้วยช่องดักอากาศขนาดใหญ่ที่เพิ่มทั้งความสปอร์ตและประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างเส้นสายหลังคาไหลลื่นสไตล์คูเป แต่ยังคงความกว้างขวางของซีดานไว้อย่างลงตัว แผงตัวถังออกแบบให้มีมิติที่แข็งแกร่งและสง่างาม ด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่เชื่อมต่อเป็นเส้นยาวทั้งฝาท้าย สร้างเอกลักษณ์ล้ำอนาคตในยามค่ำคืน นอกจากนี้ Honda ยังมีล้อให้เลือกตั้งแต่ สิบเจ็ด นิ้วไปจนถึงล้อสปอร์ต สิบเก้า นิ้วสำหรับรุ่นท็อปทำให้ทุกเวอร์ชั่นของ Civic ดูทันสมัยและพร้อมลุยทุกรูปแบบ ภายในห้องโดยสาร Honda Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่เรียบง่ายหรูหราและเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยี แผงคอนโซลหน้าดีไซน์สะอาดตาโดดเด่นด้วยจอทัชสกรีนแบบลอยขนาดใหญ่ สูงสุดถึง สิบสองจุดสาม นิ้วในรุ่นท็อปพร้อมระบบ Infotainment ใหม่ที่ตอบสนองรวดเร็ว คมชัดและรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอีกทั้งยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ ที่ทำให้รถของคุณทันสมัยอยู่เสมอ มาตรวัดคนขับเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามความชอบ เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่เพื่อความสบาย รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะในการเดินทางไกล ผู้โดยสารด้านหลังก็ได้พื้นที่วางขาที่มากขึ้น และมุมเบาะที่นั่งที่นั่งสบายขึ้น พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง ห้องโดยสารยังมาพร้อมวัสดุพรีเมียม แสงไฟ ambient light และระบบเสียงคุณภาพสูงที่เพิ่มบรรยากาศหรูหรา ด้านขุมพลัง Honda Civic สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายรูปแบบเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับทุกสไตล์ รุ่นมาตรฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรที่ปรับปรุงใหม่ให้ประหยัดน้ำมันและขับขี่ได้ลื่นไหล สำหรับคนที่ต้องการความเร้าใจ Honda ยังมีเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังมากขึ้นและอัตราเร่งที่ดุดันยิ่งขึ้น ไฮไลท์ใหม่คือรุ่นไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อให้การขับขี่ที่เงียบนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยม สำหรับสายสปอร์ต Civic Si และ Civic Type R ยังคงอยู่ และได้รับการพัฒนาให้เฉียบคมยิ่งขึ้น Si มอบสมดุลระหว่างราคาและความแรง ส่วน Type R ได้รับการปรับแต่งช่วงล่าง และกำลังเครื่องยนต์ที่ทำให้มันยังคงเป็นตำนานสายสนาม Honda ยังไม่ลืมเรื่องความปลอดภัย Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดระบบ Honda Sensing Generation ใหม่เช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลนการตรวจจับจุดบอด และระบบเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะที่ทำงานร่วมกับ เอ ไอ เพื่อคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้า Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ โดยมีจอ Head Up Display แสดงข้อมูลที่สำคัญบนกระจกหน้า ระบบสั่งการด้วยเสียงอัจฉริยะที่ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้สะดวกระบบชาร์จไร้สายช่องเสียบ ยู เอส บี-C หลายตำแหน่งและระบบเสียงรอบทิศทางที่ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิง Civic รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมการปรับปรุงการเก็บเสียงและระบบกันสะเทือนที่นุ่มนวลเพื่อให้การเดินทางเงียบสบายและเหนือระดับ สิ่งที่ทำให้ Honda Civic สองพันยี่สิบหก พิเศษที่สุดคือความสามารถในการตอบโจทย์ผู้ขับทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานรุ่นใหม่ที่ต้องการรถล้ำสมัยและคุ้มค่า ครอบครัวที่ต้องการความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ คนรักความเร็วที่หลงใหลสมรรถนะ หรือผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมที่ต้องการความประหยัด Honda ได้สร้าง Civic ที่มีครบทุกด้านโดยยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์และคุณค่าที่ทำให้มันเป็นหนึ่งในรถที่ขายดีที่สุดในโลก สุดท้ายนี้ Honda Civic สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถซีดานคอมแพคธรรมดาแต่มันคือก้าวใหม่ของตำนานด้วยดีไซน์ล้ำอนาคตเทคโนโลยีอัจฉริยะ สมรรถนะที่สมดุลและความปลอดภัยที่เหนือชั้นมันไม่เพียงแค่เป็นรถแต่คือมาตรฐานใหม่ของวงการยานยนต์ นี่คืออนาคตแห่งการขับขี่แอร์และมันมาพร้อมกับชื่อ Honda Civic ที่เราภูมิใจ ขอบคุณที่รับชม AutoViral HQ แหล่งข้อมูลยานยนต์ที่คุณไว้ใจได้ อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆจากโลกยานยนต์สุดล้ำสุดท้ายนี้จงหลงใหลในการขับขี่และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปจาก AutoViral HQ